อ่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ในช่องหมอหล่าพาเลาะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
เรามาทำอะไรกันคะ คุณปู่เล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังหน่อยส
พิอดีเมื่อคืนนี้ฝนตกอย่างแรง
อืม
น้ำก็เลยลงสระเยอะ
หืม
แล้วสระมันก็กว้างขึ้น
อืม
ก็เลยพาหลานกับคุณย่าไปเอาปลามา
ไปเอาจากที่ไหนล่ะ
ไปเอาที่ที่ไหนนะเลยบ้านไผ่ไปนะ
มีชัยหรือเปล่า
มีชัยเลยศูนย์มีชัยไป
บ้านบ้านหยังก่อ
บ้านหนองผือ
บ้านไผ่
บ้านไผ่บ้านหนองผือ
อ้าว
อืมมี
ได้ปลาอะไรมาเนี่ยได้ปลาอะไร
มีปลาอะไรบ้าง
นี
ลงมาถ่ายใกล้
เออเขาซูม่แล้วซูมแล้ว มีปลาอะไรบ้าง
ปลาทับทิมอย่างเดียว
ปลา ปลาทับทิม
ปลาทับทิม
ทั้งหมดกี่ตัวนะ
หก ร้อยเก้าสิบ
หกร้อยเก้าสิบตัว
โอ้โหเยอะมาก
ทีนี้เราก็จะ ตอนนี้แช่หรือยังแช่ให้ปรับ
แค่แค่ครบเวลายัง
เออแช่ครบเวลาแล้วแล้วมันก็เกินเวลาแล้วอืมสำหรับคนที่จะเลี้ยงปลาเนี่ยเออต้องเอามาแช่ก่อนสิบห้านาทีเพื่อเออเพื่อมันจะได้ชินกับน้ำนะคะ
โอเค
ต่อไปเราจะลงมือปล่อยอ่ะมาช่วยปล่อยหน่อยคุณย่า เลื่อนขึ้นก่อนเนาะ เลื่อนขึ้นก่อนครับปู่จะเลื่อนเก้าอี้ไป
อืม อืม
เขาจะไปได้ไหมเนี่ย
กลัว อืม
ไม่กลัวเอาเอาเลื่อนมาเลย มานั่งเลยทีนี้นะ เข้ามานั่ง
กลัวอะไรกลัวปลาเหรอ
ไม่ไม่ใช่กลัวเออกลัวตกน้ำ
เนี่ยตัวเรามีปู่ทั้งคนกลัวเลย อ่ะเข้ามานั่งดีๆอ่ะทีนี้
อาปูอันอาปูอันลอยน้ำเป็นไหม
โอ้ยลอยเก่งมากลอยข้ามแม่น้ำโขงมาแล้ว
ไง
เอาหลานจะนั่งตรงไหนน่ะ
นี่แหละมีเก้าอี้นั่งอยู่
มันดึงดังหรือเปล่า
บัวเอาลงมาต่ำฮะ เออโอเค
จับดีๆนะจับดี
เหยียบลงไปเลย
ไม่เอาน้ำ
ๆ มันมีห่วงยางไหมนี่
เออ
ไม่ลึกหรอก
มีห่วงยางไหม
ถุย
เนี่ย
อะไร
เหมือนเหมือนเราเข้าไปซื้อตัวละเท่าไหร่นะตอนนั้น
ไม่รู้
โอ้ตัวละยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทหรือ
แต่ว่าอันนี้มันตัวละแปดสิบสตางค์ไม่ถึงสองบาท
เอา
เต้น
นะ
แกะแล้วเหรอเนี่ย
อยากแล้วมาดูนี่มันเยอะไหม คุณย่ามาดูนี่
ต้องต้องให้ดู เอาดูท่านั่งคุณนาข้าวสิทำไม
ปลาทับทิม เอาเอาเอามาซูมมา เอออย่างเยอะเลยก็ตายแล้วแบบนี้
เอามันตายแต่
เอ้าตายเหรอ
รีบรีบปล่อย
ไหนอะ มันไม่มีตัวตายนี่ ปลาทับทิม
เอาขาลงขาลงข้างล่าง
นะคะ
เอานี่
โอ๊ยตายซ้ำ
อื ม สงสารน้องจุง
สงสารน้องจุงเร็วๆรีบถ่ายสิ
เอาจับดีๆอ่ายากระดูกกระดิก นั่งตรงๆขาลงตรง
นาข้าวนั่งตรงๆนะ อย่า ขยับนะ ตอนนี้ก็พาย
จับไว้ให้ปู่
บ๊ายบาย
เรือ เอามาบายบายอะไร
จับไว้ให้ปู่ด้วยจับพาย
ไม่ต้องไป
ไหนไม่พายเอาไม่พายมา
ปล่อยไกลหรอกมั้ง
เอาไม่พายวันนี้เอาน้องมาปล่อย
อันนี้ต้องถ่ายในแนวนอนเหรอ ถึงจะเห็น
ใช่ แล้วต้องถ่ายนะ
น้ำลึกไหมเนี่ย
มันกำลังจะไปแล้ว
น้ำลึกหรือเปล่า
คุณย่าก็ไปถ่ายตรงนั้น
พายมาทางนี้สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ก่อน
สิ
bye bye ก่อน bye bye ก่อน
ได้เวลาหรือยัง ยกมือเยี่ยมหน่อยสิ เยี่ยม มันจะ รอดไหมเนาะนี่เนาะ
เออคุณย่าก็ไปถ่ายตรงนั้นสิ
เอามือปิดกล้องไว้ใช่ไหม
ดู
ใช่ปิดกล้อง
ดูอันเก่าก็มีดูมันเต้นเต้นล็อกแก๊กล็อกแก๊ก
มา
เออ เออเต้นข้าง มันเจ็บเพื่อ
โอ้ยเอาเอาไอ้นี่ออกหน่อย
ไหนเนี่ย
ใช่ไม่ไม่ น้อง
โอ้ยหมดกัดข่อย <laughs> เอา
เอามาป้าต้องเข้าไปอยู่ในร่ม
คำตันก็มาช่วยอ่ะ
เอาไหมเอาไหม
จับมันไว้แน่นๆปล่อยแล้วเหรอ
ขอไปถ่ายทางนู้นหน่อยนะ
โอเค เอออย่าเพิ่ง อืมอย่าเพิ่งปล่อยนะ
ตอนนี้เราก็จะเริ่มปล่อยปลาแล้วใช่ไหมคะ
เอามา
เอายกโชว์หน่อยค่ะ
อืม
พายเรือมาตรงกลางๆหน่อย
ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนะ
อืม เอาปล่อยแล้วถุงที่หนึ่งกี่ตัวนะ
เออเราจะทำการไปแล้ว
สองร้อยเจ็ดสิบสองร้อยเจ็ดสิบต่อถุง
ขยับ
เอามันหนักอยู่ติ
โอ้ยอ้าว
โอเค
อ๋อ ปล่อยในนี้นี่เอง ปล่อยแล้ว
มันตายไหมล่ะลูก
ตายแค่ตัวเดียวเนี่ยน่าสงสารน้องมากเลย
น่าสงสารเลยเหรอลูก
ใช่
จับขึ้นมาดูหน่อยสิ
นี่น่ากลัว
เราไปหมกกินดีไหมลูก
น้อง น้องตายแล้ว
มาจับต้องเหม็นนะ
เอ๊ะ
ล้างมือ เอาไว้เลยเอาไว้เอาไว้ ต่อไปถุงที่สอง สองร้อยเจ็ดสิบ
สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ
สองร้อยเจ็ดสิบตัว
อ๋อ
โอเค
ตายไหมถุงนี้ตายไหม
ตัวตายไหม
ไม่มี ครบเลยครบ
หนึ่ง สอง
หันมาหันมา bye bye ทางกล้องหน่อยสิ bye bye ไปแล้ว แสดงว่ามีเฉพาะปลาไอ้นั่นเหรอ
ไม่เอาถุง
เอ๊ะ มีมีเฉพาะปลาอันนั่นสิ
ปลาทับทิมอย่างเดียว
ใช่มีแต่ปลาทับทิมนะครับก็คือไม่มีปลาอื่นเลยถ้าถ้าอยากดูแบบปลาอื่นๆก็ก็ไปดู
แล้วปลาอื่นล่ะ
อีพีสองนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อี พี สองมีปลาอะไรบ้างอ่ะ
ชอบนะชอบ
มีปลาด้วย เห็นไหม
อุ้ย เห็นอยู่เห็นอยู่
มันตาปลาหน้าเลยนะ
เรื่องหน้า
ตอนตอนนี้มันแดดมากเลยนะ
ใช่แดดมากเลย
มา
รีบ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 หน่อย
ร้อนขามากเลย
มาทางนี้มาถ่ายข้างล่างมา
ได้หรอ
ไม่ได้ ลงไปไม่ได้
มาที่เดิมมาที่เดิม
ไม่ที่เดิมเห็นแต่หลัง
ใช่
อืมอันนี้แหละดีแล้ว เอาปล่อยเลย
เรา ไปแล้ว
เดี๋ยวที่ปล่อยของที่
ว้ายดึงด่างเลยเรือน่ะ
เรือล่ม
ไม้อะไรมาคัดให้
เออ ถ้าเออถ้าเป็นความรู้สึกของตะกล้องเนี่ยก็คือเสียวมากเสียวเรือล่ม
ใช่ไหมตอนนี้ ขอสัมภาษณ์คุณนาข้าวหน่อยที่ได้ปล่อยปลาเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกเสียวเรือล่มมาก
เดี๋ยวอยู่เหรอ
เฮ้ยแมงอะไรอ่ะมันปิ้วปิ้วอ่ะเหมือนปืนอ่ะ
แมงแมงดาหรือเปล่าลูกแมงดาหรือเปล่า
แมงดาเหรอ
ตัวอื่นๆตัวอื่นๆที่เราปล่อยแล้วเป็นไงบ้างอ่ะ
เออก็น่าจะตายกันหมดแล้วเพราะว่านกมันมากินหมดแล้ว
ไม่
โว้ย
อาปูมีที่อาปูมีที่กันนก
อ๋อ
<laughs> นกอะไรอ่ะมากินน่ะ
อืมไม่รู้เหมือนกัน
ดูนอนดู
ร้อนขา
โอ้ร้อนมากเลย
มันร้อนขาที่สุดเลย นี่
ปล่อยหรือยังเนี่ย
เหลือร้อยห้าสิบเหลือร้อยห้าสิบ
ยัง เออเออ
บอกบอกคุณย่ามาเหลือร้อย
เฮ้ยน้องปูเหรอเอ้ยไม่ใช่นี่
เขาให้ปล่อยตอนเย็นไม่ใช่เหรอทำไมมา
เหลือร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ไม่ใช่
มาตัว
ร้อยห้าสิบ
อ๋อ
ร้อยห้าสิบตัวกี่บาทนะ
ดูดูดู
ร้อยห้าสิบตัวกี่บาทอ่ะ
ไม่รู้
ร้อยบาทร้อยต่อร้อยห้าสิบ เอาดึงไว้ดึงดึงเข้าไป
ตึ้ง อี ไปเลย
มีตายไหมถุงนี้มีตายไหม อู้แดดร้อนมากเลย
โอ้โห
แดดร้อนมากเลยลูก
ร้อน ใช่มันร้อนมาก
พอยัง พอยัง
เข้าร่มเข้าร่ม
โอเคนะตอนนี้เราก็จะทำการเข้าร่มกันแล้วนะคะก็ใกล้จบคลิปแล้วนะคะคุณเออคุณย่ามานี่โอเคนะคะวันเออเราก็จะมาพักอยู่ที่ร่มก่อนแล้วขั้นต่อไปเราจะให้นี่เลยอาหารปลาแล้วอีน่องไก่มันอยากกินอาหารปลาเหรอ
โอเค
<laughs> มองกล้องด้วยถ้างั้นไปดูตอนให้อาหารปลาเลยจ้าไอ้ไม่ถึงไม่ถึงตอนเรามาเออกับคุณย่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม
อาหารปลาเต็มเลย
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวตากล้องเป็นคนให้เองนะต้องต้องให้ทั้งหมดเลยใช่ไหมหมดถุงเลยใช่ไหม
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ครึ่งเหรอ
ผมเอาเข้ามาตรงนี้เอาเข้ามาช่องนี้
ยิงนะ สามสองหนึ่ง
ค่อยๆเทลงค่อยๆเทลงเดี๋ยวเดี๋ยวพอพอพอ
พอพอพอมันกินไหมอ่ะ
เดี๋ยวมันกินแล้วมันจะเน่าเดี๋ยวมันจะกินคอยดูมันกินไหม
อืม
มันดีใจหรือเปล่า
เอา
มันได้กิน
มันน่าจะดีใจรู้แหละ
เอามาให้ทางนี้อีก
เฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดเลย
เอาเอาตัวปลาดุกใหญ่มากิน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย
เอาเอาตัวปลาดุกใหญ่เทลงพื้นด้วย
มี มีตัวนึง ทีลง
เออมันกิน
อืมอืมจะไม่เรือล่มเอาเหรอเรือมันไม่ล่มเอาเหรอ
อืม
ไม่มากินสักตัวเลยเฮ้ยมาแล้วหนึ่งตัว
อ่ะหันหน้าไปปิดคลิปพอละวันหลังก็มาให้ใหม่
โอเคค่ะวันนี้เราก็ขอจบคลิปนี้พอแค่นี้นะคะสำหรับคนที่ดูจนจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามและก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ดูหัวปลาดุกหัวปลาดุก
บ๊ายบาย
หัวปลาดุกใหญ่
เฮ้ยหัวปลาดุกอะเฮ้ยอู้มาสองตัวเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหดูคลิปของผมเสร็จยังถ้าดูจบแล้วหรือว่าดูจนจบอย่าลืมกดไลค์กด follow และก็กระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็จะลงคลิปรัวๆเลยนะครับ